วันนี้เราก็จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงอยู่บ้านนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นนกแก้วสายพันธุ์ green cheek conure สี cinnamon ส่วนอันนี้ก็จะเป็น green cheek conure สี pineapple นะคะ ตื่อแท้ ไผสิเลี้ยง green cheek ก็คิดเบิ่งดีๆนะคะกกไม้งามๆเจ้าก็สิบ่มีวันใดงามอีกจักเทื่อ ตัวนี้คือตัวที่3ตัวนี้เป็นตัวที่4นี่ก็สี pineapple นะคะ ตัวนี้สียังไม่ออกเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้สีออกชัดเจน อย่ามาขึ้นกล้องแม่ ลงไหม เอา เบิง เบิง ดูความดื้อของเขาเลยนะคะ เคสโทรศัพท์แม่มันกะสิกัด เฮ้ย แต่ละมือแต่ละเว้น นกที่นี่นะคะ เราก็จะเลี้ยงปล่อยบินอิสระนะคะ อยู่นี่มีประมาณ 11 ตัว แล้วก็มี African grey อยู่ที่สวนประมาณ 2 ตัว